เอาล่ะพี่เล่นไปเกตตอนนี้เราก็กลับกันไปอีกแล้วนะสำหรับรายการดูเซทีวีแล้วก็กลับไปอยู่กันในเกม เรียลไลฟ์ มายคราฟ ไม่รู้ part เท่าไหร่นะนะลืมแต่ว่าวันนี้นี่รับประกันได้เลยว่าไม่กลายเป็น GTA แน่นอนเพราะว่าเปิดมาภาพอย่างนี้นะนะ โอเคก็สำหรับ part ที่แล้วนี่เราสัญญากันไว้แล้วนะว่าเออเราอยากจะไปนรกกันใช่ไหมอยากรู้ว่านรกในเกม เรียลไลฟ์มายคราฟ มันเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้นี่จะทำให้ดูเลยว่าเป็นยังไงฮะแต่ว่าเออหลักการหลักการก็คือเราจะไม่สร้างไว้บนบ้านนะเดี๋ยวบ้านระเบิดนะซึ่งมอนเกมนี้มันมีหลายตัวที่มันพิเรนสามารถทะลุกำแพงมาได้นะนะ
เฮ้ยทะลุมิติออกจากประตูมานะ
นี่ไงนี่ไงเหมือนตัวนี้เห็นไหมเนี่ยดูดิอยู่ๆก็ออกมาเห็นป่ะเออแล้วมึงจะสาอะไรกับ monster นรกที่มึงมีไว้ไอพี
โอเค
อ๋อนี่อ๋อนี่มึงมีคาถาแล้วเหรอ
ใช่กูมีคาถาละกูทำมาละ
อ่ะ มีแล้ว <laughs> แต่ว่ามึงก็ใส่หมวกเอ็มเรสอ่ะเว้ย โอเคเดี๋ยวเราหาทำเลเหมาะๆในการสร้างดีกว่าเราเราสร้างเหมือนเดิมป่ะสร้างสร้างเหมือนไมค์ครับปกติป่ะ
ใช่ใช่สร้างเหมือนไมครับปกติเลย
เออมีตัวอะไรมาด้านหลังอ่ะไม่ไง
เฮ้ยโอ้ยดำปีเลยเว้ย
เวทมนต์เวทมนต์เวทมนต์
Damage แค่สอง
เวท
หมดดำ
เอง
มนต์ทำไมมันเบาจังอ่ะ
ปีดำปี แล้วก็ตายไหมอ่ะ
กี่
ทำไมมันเบาจังพี่
นี่นี่แรงพอยังแรงพอยัง
โอ้ติดเคลียร์
แรงพอยังไอ้นางโง่
ไอ้ยังไงเหี้ยที่คนตีที่หวายเลยว่ะอ่ะคนตีอย่างวะ อ่ะคนตี
อ้า
ตัวโยก
ยิงที่หัวสั่นเลย
มีไหมแล้วเราทำเป็นห้องแบบกันแน่นหนาเลยผมไปคุย obsidian มารอแล้ว
เออก็ดีนะก็ดีก็ดีก็ดีทำเป็นก่อนกันแหละมึงบอกไม่สร้างใกล้บ้านนี่ทำอย่างกับมันไกลนะแค่เนี้ยอ่ะมันไกลเหลือเกิน
กัน เฮ้ย แต่ไม่เป็นไรเรากั้นไว้ไงเรากั้นไว้ด้วยนี่แล้วมันน่าจะทะลุออกมาไม่ได้
และตัวที่ทะลุดินออกมาตีพีเมื่อกี้คืออะไรวะอ่ะ อืมแตกสลาย
นี่ไง
เฮ้ยโอ้มาแล้วผมดูดิ
ให้ของขวัญให้
เดี๋ยว
winter gift ทุกคนของขวัญหน้าหนาว
โอ้ของใหม่เออ
อ้าวเข้าเข้าด้านหนาวเหรอ
เข้าแล้วเว้ยเฮ้
เฮ้
ย
ยโอ้ยกูพ่นไฟโอ้พ่นไฟพ่นไฟ
ฆ่ามัน
อามัน
โอ้สุดยอด
ลูกน้องโหดมาก
ตัดตัดเข้าสู่ช่วงฟาร์มอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยมาเข้าสู่ช่วงฟาร์มแล้วมึงจำกล่องฮาโลวีนได้ป่ะนี่มาเป็น winter แล้วไง อ๋อ
Here's your present.
โอ้คิดมาดคิดมาดมาแล้วเฮ้ยมาแล้วว่ะเราไปกันเลยไหมคิดว่าไงวะ
เฮ้ย
ไปเลย
จะไปเลย
จะไปเลยเหรอไม่ไม่ไม่เตรียมของเลยเหรอ
เออ
ผมไม่เป็นไร
ผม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 กำลังสร้างสถานที่ป้องกันไม่ให้มันออกอยู่
ไม่ ให้เข้าไปเลย
ที่ The Grace
ไหนขอดูดิ
เอาเลย
นรกใน อาร์ แอล ครับเป็นยังไงโอ้โหหน้าโหลดสวยมากเห็นป่ะ
เออพี่เจอแต่ดูมเต็มไปหมดเลยดูม
โอ้โห
เฮ้ยพี่พีไม่เข้าแล้วพี่พี
โอ้
เออ
ไม่เข้า
โหโอ้โหไอ้
กูกำลังมากำลังมา
soul sand มีวิญญาณออกมาด้วยทุกคน
โอ
Jesus Christ
้
ไอ้มีวิญญาณดูวิญญาณออกมา
สารข้าไม่ชอบสาร
ไม่ยอมสานกูกระโดดสูงมากกระโดดสูงมากกระโดด
โอ้
เออ
สูงมาก
โอ้โหร้อนเลยร้อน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 
อะไรร้อนอะไรร้อน
ตรงตรงกลางมันร้อนขึ้นเรื่อยๆ
โอ้โหว่ะโอ้ยไฟลุกเลยเอ้ย
เราอยู่เราอยู่นรกไงมันร้อนขึ้นเรื่อยๆเราไม่มีอุปกรณ์ทำความเย็น
โอ
โอ้้ยโอ้ยร้อนมากเฮ้ยกูอยากไปกูอยากไปตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ย กระโหลก
โอ้ย
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮล เฮล
โอ้
ไอ้ยา
ไฟ
กูจะตาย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 กูจะทุกคนกู
ไอ้ไอ้ไอ้
โอ้
จะตาย
โอ้ยขาหลอมโอ้ยโอ้ย
ละละลาย
ไอ้พี่มึงลงไปทำไมไอ้ไปเกณฑ์เราต้องใช้ความสามารถของเราในการต่อบล็อกเข้าไปนะ เชียร์มอนเชียนี่
ผมตายไปแล้ว
เชีย
ไอ้แย่แล้วเราครับชุดเย็นไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เราไม่เราไม่มีสลามเราไม่มีน้ำแข็งด้วย
โอ
งั้นก็ไม่เป็น้ไรหรอกเราเราพกถังน้ำไปได้ไหมพกถังน้ำไปราดตัวเองไง
เอ้ยถังน้ำในนรกใช้ได้เหรอ
เมื่อกี้เนี่ยเมื่อเมื่อ เมื่อกี้ผมพกไปวางน้ำทีเดียวน้ำแห้ง
ระเหยเลยเออ กูว่าหลานจะต้องทนนะทุกคนแบบว่าทนไงเข้าไปปุ๊บต่อบล็อกแล้วก็ไปขโมยของแล้วก็ออกมาไง
<laughs>
โอ
นี่
โอ้สุดยอดมากเลยให้ขุดขุดขุดอย่าลืมขุดบล็อกเอาบล็อกไปด้วยนะบล็อกหินบล็อกไม้อ่ะพวกบล็อกอ่ะเออ
้ บล็อกก็มีเป็นเหมือนเลย
นี่ไงอันนี้อาจจะใช้ได้นะ
โอ้บล็อกแบบนุ่มฟูดูดิ
ไหน
อาจจะอาจจะคลายร้อนได้นะ
บล็อกนมฟู
คลายร้อน
บล็อกแบบนุ่มฟู
นี่ไง
มันมันจะไหม้ดิเหี้ย
โพชั่นไฟที่ศัตรู drop ไง potion กันไฟ
ไม่มีเหรอ
นี่ไง
โอ้เนี่ย
โอ้
สามนาที
กันแล้วไป
โอ้
รีบ
เลย
ไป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 หนึ่งนาทีต้องรีบไป
ไปแล้ว
potion กันไฟเออทำไมเราไม่ทำ potion กันไฟวะ
เราไม่มีที่ทำยานี้มัน drop มาจากบน
โอเคโอเคไปไปรีบรีบไปรีบไปรีบไป
ไอเราสามารถลงลาวาได้นะ
ไปไปไปเสาสีดำ
ใช่เหรอ
นี่ไงจารานิโมลงไปเลยเนี่ย
น่าค้นหานั่นไหม เฮ้ยทิ้งดิ
นี่
โอ้สะดวกสบาย
โอ้ ว่ายว่ายไปเลย
โอ้ข้างใต้ลาวามันชันขนาดนี้เลย
โอ้ ย
เออเพิ่งเคยเห็น
โอ้ยไฟนรกไอ้ไม่มีผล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 
แล้วไฟเหี้ยสีแดงเนี่ยทำไมมันร้อนกว่าปกติ
เฮ้ยไม่มีผลไม่มีผลไฟนรกไม่มีผลด้วยเฮ้ยมันแพ้แล้วมันแพ้แล้วพวกมันแพ้แล้ว
ไม่มีผล
โอเค
ไฟนรกไม่มีผลไม่มีผล
เฮ้ยรีบไปแล้วรีบไป dungeon แล้วพวกเรา
เร็วรีบวิ่งเร็ว
เกเกเกวิ่งวิ่งวิ่งไอเสาสีดำอ่ะนะใช่ไหม
ใช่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 เนี่ยตรงที่กูเนี่ยเห็นเห็นกูป่ะ
โอ้
เย็น
ยร้อนมาก
ต้องขุดต้องขุดทุกคนขุดขึ้นไปขุดไปเออไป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 นี่มันมีมันมีบ้าน มันมีบ้านอยู่ตรงนี้มาเร็ว
ว้า
เอา
ไอ้เบ้
ไปแล้วไปด้วย
กูทนความร้อนไม่ไหวมันร้อนเกินไป
ไปในตัวตัวเหี้ยอะไรเนี่ยไปเกต
ไปแล้วตายแล้ว
กูตายหมดแล้วกูตายพร้อมกันเลยตายพร้อมกัน
เอาไปแล้วอ่ะกูเจอตัวเหี้ยอะไรในบ้านเนี่ย
ไอ้เกิด
ไอ้จ่านะเฮ้ย เชี่ย เชี่ยสัตว์เลี้ยงโบราณสัตว์เลี้ยงโบราณ
เร็วแล้ว
คุณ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 ได้หมดคุณได้หมดคุณได้หมดอืมอย่าเกิดมาเลยพวกมึงอ่ะเฮ้ยพวกมึงมาหรือยังวะ แล้วแล้วเอ้ย
กำลังเข้าไปกำลังเข้าไป
ไปเข้าไป
แย่แล้วแย่แล้วกูกูจะหายกันไฟแล้วกูแย่แล้วเชี่ย
ไหนพี่เกดทำอะไรสักอย่างกับไฟดิ
เชี่ยร้อนมากเชี่ยโคตรร้อนเลย
โอ้ยบาบาใจเชี่ยอะไรเนี่ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยตัวอะไรเต็มหน้าบ้านเลยบูมเลย
เอ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ยกูไปเถอะแม่บอลกูขอร้อง กูว่านะเราวางแผนใหม่กันดีกว่าเว้ยแผนของเราก็คืออะไรรู้ไหมแผนเราก็คือเราจะจับสัตว์ด้วยแล้วเราก็จะบินผจญภัยกันดีกว่าเว้ยช่างหัวนรกมันเถอะวะฮะช่างหัวมันเถอะเว้ย
เฮ้ยเรา
ช่างหัวมันเลย
เราแค่จับสัตว์แล้วบินเข้านรกไปเลยไง
เรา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 ต้องเก็บนรกไว้จนกว่าเราได้ชุดเย็นอ่ะ
เออเราต้องมีชุดเย็นก่อนเว้ยซึ่งชุดเย็นเราต้องไปฟาร์มสลามไม่ได้หรอกอย่างนี้เราตายโง่ๆเลยเราตายโคตรควายเลยเว้ยเงี้ยโหมึงดูนี่ดิ
โอ้ โอเค
กลับบ้าน <laughs> กลับบ้าน
Teleportation
กลับบ้านไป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 เดี๋ยวเรารอเช้านะเดี๋ยวเราจะจับนกกันแล้วเราจะไปผจญภัยเอ้ยเขารู้สึกว่ามันจะมีอันนี้ด้วยเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเป็นเหมือนทะเลทรายใช่ไหมเบเกต
อ๋อโอเค
โอ้
เออเป็นพวก
กดกด
ทะเล
ทะเลทรายเหมือนเหมือนใน Ark Survival อะพี่จำได้ป่ะ
กดนอน
ทรายเออ
ที่เราไปทะเลทรายเออโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรานอนก่อนนะเดี๋ยวเราจะตัดกันนะ
นอนนอน
โอเคตอนนี้เราก็ทำการเตรียมนกเรียบร้อยแล้วดีนะมันเตรียมง่ายนี่ถ้ามันเตรียมยากเลยมึงเอ้ยกูบอกเลยไม่ต้องไปไหนกันเลยเว้ยอาจจะวนเวียนแต่บ้านประมาณสักร้อย part นะคิดว่าไงฮะเฮ้ยแต่วันนี้นี่ไหนๆก็ไหนๆเราไปหาทำเลที่ดีกว่าที่นี่ไหมคิดว่าไงวะเพราะยังไงมันก็มีเสา warp ใช่ป่ะเรา
ใช่
ใช่
ไปหาที่เราไปหาที่ที่มันมีเสา
ใช่
warp แล้วก็เป็นบ้านดีๆดีกว่าโอเคได้เวลาแล้ว let's go แล้วจะไปทางไหนกันดีวะฮะ
เออไปทางที่เราไม่เคยไปไหม
ไปทางที่เราไม่เคยไปก็เป็นทางนี้ดิเนี่ยทางนี้เลย
นำไปเลย
โอ้ยพอมีนกแล้วมันสะดวกสบายเฮ้ยเจอเจอมังกรแล้วบินหนีนะไม่สู้นะ
อ๋อใช่ ได้เลย
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ โอ้ยเฮ้ยนั่นตัวเหี้ยแล้ววะแมงมุมโบราณ
เฮ้ยบูมรู้ใหญ่เลย
มีแมงมุมโบราณ อย่านะอย่าโดนมันจิกนะเรา
เฮ้ยโบราณมากเลยบูม
เออ
โอเค
โบราณ โอ้โห โอ้โหโอ้โหรู้สึกเย็นขึ้นเฮ้ยโอ้ทะเลแล้วเออ
เฮ้ย เมืองม่วง เมืองม่วงเอ้ยอย่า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 ลงอย่าลงตื้นเกิน
เฮ้ย
เอาหลงทางแล้วเออ
ทะเลอันตราย
เฮ้ยนี่นี่กูรู้สึกเหมือนจะเจอแบบว่าเป็นพวกเป็นพวกโอเอซิสใหม่ๆเลยว่ะโอ้โหมึงดูเฮ้ยข้างล่างมี
เฮ้ยระวัง
มาดูข้างล่างมีมังกรวาลีเห็นปะมันเกิดมันเกิดมังกรมังกรวาลีเปล่าวะ
มังกร ใช่อย่าอย่า มังกรอยู่ข้างล่าง
เฮ้ย
เฮ้ยโคตรน่าเกลียดเลย
ไอ้อย่าอย่าเผลอตัวลงไปนะมันพุ่งมากินเลย
เฮ้ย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 
พุ่งมาแล้วพุ่งมาแล้ว
เฮ้ยไปแล้วกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว
มันพุ่ง พุ่งมาแล้ว
เฮ้ยน่ากลัวแล้วเสือกมีมอนใหญ่ๆอย่างงี้ในแม่น้ำค่ะแม่มึงอ่ะ
มีนางเงือกด้วยอย่าเผลอไปโดนนะไซเลนน่ะมันลากพี่เข้าเลยนะเอ้ยเรือเรือ
บินเลียบน้ำเลยไหม เฮ้ยเฮ้ยบ้านคน
เรือเรือเรือ
นี่เรือ
เอ้ยบ้านบ้านบ้านลอยน้ำบ้านลอยน้ำไม่ใช่เรือ
โอ้ของเยอะมากมีเครื่องอะไรไม่รู้ด้วยเครื่องนอนอัตโนมัติ
โอ้
เครื่องนอน
โหหนังสือ Enchant Protect Enchant Protect โอ้มี
โอ้ดิสเพลง
เฮ้ย เราสามารถไปหา Ender Dragon ได้ไหมเนี่ยมีแต่ตัวนี้อย่างเดียวเลยอะ Ender Dragon เกมนี้มันจะโหดขนาดไหนวะมันโหดมากปะวะ
อาจจะปรับให้โคตรโหดเลยก็ได้นะ
เออไปไปไปอย่างตรงนี้เหอะไปอย่างตรงนี้เหอะเดี๋ยวมังกรวาลีมากัดนะโอ
บัว้บัวเฮ้ย
ยโอ้ยดู map โหลด
เฮ้ยโอ้ป้อมป้อมโบราณ
มุมด้านขวาด้านขวาป้อมปราการป้อมปราการ
เฮ้ย
ป้อมโบราณ
ขึ้นขึ้นขึ้นไปไปเอาของเฉยไปเอาของเฉย
ไอ้ขโมยขโมยขโมยมีอะไรบ้าง
โอเคมาก
โอ้เอาเอามาจากเพชรเอามาจากเพชรไข่ไก่เหรอแค่นี้เองเหรอผจญภัยแทบตายเพื่อไข่ไก่เนี่ยนะโอ้ยโอ้ยมือหนัวมือหนัว มือหนัวมาก ไอ้ตัวอะไรวะ เห็นป่ะ
ไหน
ซุปเปอร์นางไม้ซุปเปอร์ต้นไม้ซุปเปอร์ต้นไม้กิน
โอ้
เฮ้ยเกิด
คนวันนี้นี่เราต้องได้เจอทะเลทรายกูอยากจะเจอพีระมิดอาจจะมีมัมมี่นะมึงว่ามีมัมมี่ไหมกูว่ามีนะ
แล้วนี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยโคตรบ้าน มึงเห็นมึงเห็นโคตรบ้านไหมวะเฮ้ยมึงดูการออกแบบดิการออกแบบนี่อะไรกันวะการออกแบบแบบลูก
เฮ้ย เออ
จี เอ็ม นี่มันหมายความว่าไงวะไอ้ตัวอะไรไล่มึงอะพี่ตัวอะไรไม่รู้พี่พี่กบกบปริศนาพี่กบ
ไป โอ้ยมันเกาะหูโอ้
ข้างในข้างในนี่กูว่าน่าจะมีแต่ monster เพราะแม่งสภาพบ้านแม่งมืดมากเว้ย
เอาไปเช็คมั้ย
ไม่เอาเดี๋ยวตายไม่เอาเดี๋ยวตายไปก่อนไปก่อนอย่าลืมเราหัวข้อเราอะไรหาทะเลทรายเว้ย
เออโอเค
โอเคหาจานก่อน
เฮ้ยน่าอะไรอ่ะเฮ้ย
เห็นไหมอย่าไปมองอย่าไปมองอย่าไปมองมันจะ
โอ้ย
มัน
อ้าวไม่บอกเอาเฮ้ย
โอ้ยโดนดูด
มันบังคับ อย่าไปมองมันบังคับเรามันบังคับเราหันหน้า
เชียละ
ยืดเลย
ต้องฆ่ามันต้องฆ่ามัน
เอ้ยเอ้ยอาจจะชนะได้นะอาจจะชนะได้
เชียน่ากลัวมากน่ากลัวมาก
ต้องฆ่ามัน ต้องฆ่ามัน
โอ้อันเชิญปลามาเลยกัดมันปลาไหล
เฮียแม่งดูดดูดเข้าไปเลยโคตรโหดเลยอ่ะ
ใช่ใช่มันจะมันจะกินเรา
เอาแล้วแล้วทำไมนกถึงคีบคีบมันขึ้นไปแล้วมันคีบมันขึ้นไปทำไม
เอ้ยตัวอะไรมาเริ่มเลย
โอ้
เนซี่เน
ยโอ้ย
เนสซี่เนสซี่
ซี่
เนซี่สีเนซี่สีไม่
เนสซี่เนสซี่เนสซี่
เนซี่
จริงไม่จริงเนซี่สีบู
ไอ้เฮลเฮลเฮล
ไปแล้วไปแล้วกูไปแล้วกูหนีแล้ว
ไอ้ผมโดนเนซี่ดูดเฮล
ไอ้ของจริงของจริงเนสซี่ของจริงของ
เฮ้ยของจริงเลย
ไอ้ผมโดน
มันมีจริงบูมันมีจริงมังกร
จริง
เน
วาลีบูมาเต็มไปหมดเลยอะไรเนี่ย
เนซี่มันดูดผมเฮล
โอ้กระแสน้ำวนเหรอของเนซี่จะสีเหรอ
น่ากลัวไอ้น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวมากน่ากลัวมาก
อ้าวกูโดนดูดกูโดนดูด
ไม่เบเกต
เฮ้ยเนซี่จะสีมีอยู่จริง
ไอพี่มึงอยู่ไหนวะ
โดนเป็นตำนานกูบินอยู่เนี่ยกูบินอยู่
พี่ กูกูกูอยู่บนหัวเดซี่อะพี่มึงอยู่ใกล้กูป่ะ
โอเคกูอยู่ตรงมึงเลย
เบเกตไปแล้วเราต้องไปกันต่อเหลือแค่เราละ
ไม่เป็นไรผม ไม่เป็นไรผมกลับไปหาพี่ได้ผมมี Grave Scroll ไง
โอ้โหโอ้ดีมากเลยแต่ระวังตายนะ
โอ้ เอานกมาด้วยดิ
เออเบเกต
โอ้แย่แล้วนกนกผม spawn ไม่ได้ cooldown สามนาที
สามนาทีเลยอ่ะ
นี่
บูข้างหลังจ้ะ
โอ้ย เจ๊ใครดูเด้ง เก่ง
มันเด้งไปมาไป
ตายผม warp กลับมาเจอมังกรขาดตาย
เอ้ย
ไม่เห็นใครตายคาอากาศเลย
ไอ้เส้นบะหมี่มันดีดฟัน
บ้าบ้าน่ะ เส้นบะหมี่มันดีดฟัน
เดี๋ยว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 มัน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 หมายความว่ายังไงครับหัวหน้าครับ
เฮ้ย
ไอ้น่ากลัวมากไอ้พี่พี่กูคนกลัวเลยไหมเพื่อน ไอ้ปั๊บปั๊บประกันนะมันร้อน
โอ้
เป็นเป็นมิตรไหมเป็นมิตรหรือเปล่า
น่าจะเป็นมินะโอ้แตงโมเต็มเลยเต็มปราสาทเลย
ไอ้เนสซี่ตัวนั้นน่ากลัวมากเลยว่ะเฮ้ยขนลุกเลยยืดเลยไอ้เบคป้าพี่ระวัง
เฮ้ยช่วยดิช่วยดิ เอ้ยนกกูตายแล้ว
พี่พี่พี่ออกพี่ออกมาพี่พี่ออกมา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 เดี๋ยวตายพี่พี่ออกมาพี่ออกมา
นกนกตายแล้ว
โอ้แย่ละไอ้เบเกตเอานกคีบไงวะ
ไอ้กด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  X กด X กด X ขี้เพื่อน
พี่พี่ขึ้นมาพี่พี่เอามาพี่
ขึ้นยังไงวะแป๊บนึงนะ
เอาเอามาเอามาเอามา
ผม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 ใช้ teleport ไอ้นี่ของไอ้นี่มายา teleport ที่พี่วางเอาไว้ในตู้ warp มาหาพี่เลย
โอเค
โอเคยิ้วไปเออไปเลยบูม
ไปแล้ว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 
อะไรแล้วแล้วแล้วผม
แล้วกูหิวได้ไงเราเบเกตมึงต้องมันต้องเรียกนกออกมามึงมี
เออ
skill เรียกนกอ่ะกูดำเท่าไหร่
ไอ้นก cooldown นก cooldown สามนาที
รอไป <laughs> รอไป
ไอ้เหลือหนึ่งนาทีแล้วเดี๋ยวตามไป
เฮ้ยสยองขวัญกูขนลุกขนพองเลยมังกรวาลี
ไอ้กูเหมือนเหยื่อเลยว่ะกูกูเหมือนเหยื่อเลย
ขนลุกขนพอง เออถ้ากูกด
ถ้ามันพูดกันมากูไปคนแรกนะภาพติดภาพติดตากูเลยเมื่อกี้ไปเกเกิดมาโดนง่ำมาเลยโอ้ย
ช่วยมึง เฮ้ย นี่คืออะไรอ่ะไอเรือเรือโจรสลัดเรือโจรสลัด
โอ้ ตายทับใต้น้ำดูดิ
โอ้ ไอสแคมอยู่แม่บอ คันยาสเบ แย่แล้วต้องมีลูฟี่อยู่แน่ๆโอ้โหโอ้มีแต่ผี
โอ้โห
มีแต่ผี
ไอ้บู อ๋อคอยกูไปพบดูดิข้างบนน่ะเห็นไหม
เฮ้ยแล้วตัวผีแล้วตัวอะไรตายน้ำวะเห็นปะ
ไป สลาด้า
ใครยิงอะไรกูไม่มีแต่เรื่องไม่คาดฝันมีแต่เรื่องไม่คาดฝัน
เราอยู่ในทะเลปีศาจด้วยบูมตัวเนี้ย
โดยเฉพาะหนังเงือกเมื่อกี้ทำทำกูทำกูหลอนจริงเว้ย
บูมดูดิลูกเนสซี่ตัวสีแดงเลย
เออกูเห็นแล้วเว้ยพี่กูไม่รู้มันขึ้นมาจืดเราตอนไหนเว้ยเพื่อน
โอ้แผ่นดินแผ่นดิน
เฮ้ยทะเลทรายป่ะไอ้โดนดูดกูโดนดูดอีกแล้วเย้
โอ้ยโดนอะไรดูดเนี่ย
ย โอ้ย เฮ้ยมันร้องเพลงเลยกลัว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 
กูเองกูฟังด้วยกูเองกูฟังด้วย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
ไอ้ตัวก็เป็นคิงตัวก็เป็นคิงกูมาดิ
ไอ้กูเจอทะเลทรายแล้วเฮ้ยเฮ้ยนี่มันหุ่นพิฆาตเลยสาวหุ่นพิฆาตเฮ้ยพี่เจอทะเลทรายแล้วไปเกต
เฮ้ยผมผมผมเล่นนกว่าผมกำลังบินไปอยู่ไหนกัน
โอเคโอเคเออ
ทะเลซาน
ขอพิกัดที่
พี่พี่พี่กดกด เอฟ สาม บอกพี่กัดน้องทีพี่
เออ เอฟ สาม
บอกพี่กัดน้องบอกพี่กัดน้อง
งงมากเออมีมีการมันงงงอ่ะแป๊บนึงนะ
ไอพี่นั่นนกมึงนี่หว่าเพื่อน
ไหนเอานกวัวไอ้นกอีก๋อยขอขอขอก่อน
นี่ไง พี่ขึ้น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 โอเคโอเค
โอ้มันเกิดใหม่ได้ด้วยเหรอ
เออมึงมึงมันเรียกมันได้นะเพราะว่าเราใส่ใส่โซ่ใส่มันนี่เรามี soul stone ใส่มันด้วย
ใช่ถ้าเราไปใส่สโตนมันจะตายตลอดไป แต่มีน้ำไหมลงน้ำเลย
โอ้ยแย่ละ แย่ละ
ลงน้ำลงน้ำลงน้ำไม่ใช่น้ำ
เอ้ยโอเอซิส
โอเอซิสโอเอซิสโอเอซิส
โอ้ร้อนมากร่างกายร้อน
โอ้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 
เสียง
โอ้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 ดื่มน้ำดับกระหาย
โอ้ ระบายความร้อนระบายความร้อน
ดับ ดับกระหายดับกระหาย
โอ้ผมเอ้ยผมผมไปเจอผมเจอทะเลทรายแล้ว
โอ้ไปไปหาไปเก่งก่อนดีกว่า
ไอ้พวกพี่อยู่ไหนกันบินให้เห็นหน่อย
เฮ้ย เรือสำเภาเรือสำเภาเรือแจ็คสเปโร่แน่ๆอยู่กลางทะเลทรายพี่ทะเลทรายเห็นไหมเรือแจ็คสเปโร่แน่
รถจริงๆเหรอ โอ้ เรือเมา
เอ้ยเรือเอ้ยเจอพี่แล้ว
โอ้เจอแล้วโอ้
นี่ไงบินมาแล้วอยู่ข้างหลังมาเลย
เอ้ยเดี๋ยวได้ตัวอะไรอะ ตัวอะไรดำๆอ๋อแมงมุมสีดำเหรอ
เอ้ย
นี่
มึงมาดูสถานที่โบราณดิ
<laughs> กูเห็นละ <laughs> ไอ้พีระมิดกูแม่กูแม่พีระมิดมากอดทะเลทราย
โอ้ไฟ มังกรทะเลซาน
ไปไหน
ไอพี่เข้าไปหาแม่มึงอะ
ไฟดากอนมันไม่เห็นมันไม่เห็นเราอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยแล้วนี่อะไร ogre เหรอไซคอปนี่หว่า
ไหนวะ
เนี่ยอยู่ที่นี่ไซคอปตัวเริ่มเลยในสกายริมเลย
เฮ้ยใช่เลยไอ้ตาแป๋วเลยตาใสเลยพี่พี่ระวังมันกินนะมันกินมึงนะ
โอ้ ลองขโมยของมันไหมโย้ยโอ้ย
จับพี่หักคอเลยนะ
โอ้กูลงมาขโมยของได้โง่ๆเลย
เอ้ยมันไม่สนใจเหรอ
เฮ้
เอ้ย
ย
เชื่องมากมังกรมันเฝ้าอะไรอยู่วะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย มันเฝ้ากูไม่พีระมิดเว้ย
โอ้
ดูดิมันยิงมันยิงพีระมิดแบบแตกสลายเฮ้ยระวังนะพี่ทีเดียวตายนะ
มันยิงกันมาแล้ว เอ้ยมีซากกระดูกมังกรเก็บเร็วเก็บเร็ว
เฮ้ยกระดูกมังกรกระดูกมังกร
เก็บเร็ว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 
เร็ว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 ทิ้งจับ
โอ้
ลง
มันเผากูไง
กดจีลงกดจีลง
ไอ้นกอีก๋อยกูอ่ะ
ไอ้เบ
เฮ้ยรีบเก็บ <laughs> รีบเก็บเร็ว
เก็บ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 ไปเก็บไปเก็บไป
เอ้ยเอ้ยโอ้ไฟเยอะจังเก็บมันเก็บมันเร็วเร็ว
โอ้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 
โอ้เนี่ย ไปเก็บเลยเก็บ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 
โอ้เก็บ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 โอเคโอเคโอเค
นี่นี่มีตรงนี้ด้วยนี่ตรงนี้นี่เก็บเก็บไปหมด
โอเค ไอพี่ไอพี่มึงมึงมึงสามารถกดกดนี่กลับมาได้ป่ะกดกดไปสกอร์กลับมาเดี๋ยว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 กูจะจิ้มเดี๋ยวกูจะจิ้มมึงเว้ย
โอเคโอเคกำลังไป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 
แต่พี่เก็บเก็บสกอร์กลับมา
เชี่ยละเชี่ยละ
เออกำลังหากำลังหา
เชี่ยแล้วนกตาย
ไอพี่ผมมาหาผมมาหาผมมาหาผม
เอาขาขา
ไม่นะ
เฮ้ยเฮ้ยยงไม่ตาย
ไปเกี่ยัวผมเกี่ยวใครไปเมื่อ
ยังไม่ตายยังไม่ตายพี่ยังไม่ตาย
เอานกผมตายนกผมตาย
กูมาแล้วกูมาแล้ว
เข้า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 พีระมิดเข้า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 
เข้าเข้าไปในเม็ดเข้าไปในเม็ด
หนึ่งที
พีระมิด
ขุดเร็วขุดเร็ว
มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วทุกคน
รันเอาไว้
เราต้องเข้าพีระมิดเข้าพีระมิดเข้าพีระมิด
เอ้ย spawner ฆ่าก่อนเลย
โอ้
เฮ้ยยังยังยังใช้มุมมึงยังมาได้จุดเกิดตัวเอง
เออกูกูยังมาได้กูยังมาได้เดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปไป
เก็บสกอร์ไว้
forest ก่อน
ไปเก็บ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  scroll ที่ผมเก็บเอาไว้ไงในตู้เก็บสกอร์
ว้า
โอเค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 
อ่า
ว้า
สวัสดีทุกคน อืม
อืม
กูกูกูว่ากูว่าจริงๆนะนอกนอกจากเกมสกอร์กูยังมีเคล็ดลับอื่นอีกเว้ย
โอเคผมรู้แล้วคืออะไร
คือคือ เคล็ดเคล็ดลับคือการหวีดคิมไงมึงคิดอะไรวะ เฮ้ยอยากจะบอกว่านี่สุดยอดมากเลยโดยเฉพาะการเจอไอ้เจ้าตัวนั้นใต้ทะเลกูรู้สึกหลอนมากเลยเว้ย
เออ
โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยเกมเลยแล้วไหมครับยังมีสิ่งที่เราไม่ผจญภัยขนาดนี้เลยเออมันเปิดโลกใหม่เลยว่าสุดยอดไปเลยก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กดติดตามบ่าวบูมไม่ได้เล่นไปเกมต้องขอขอบคุณขอบใจกับพระเจ้าแตงกิ้วหน้าจุดๆนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะดูซีรีส์อื่นๆแล้วก็เกมอื่นๆเนี่ยก็สามารถติดตามได้ในรายการ opz tv หรือว่าใน channel นะสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บาย